เดี๋ยวไปถ่ายปฏิทินช่องกันนะ
1 2 3 1 2 3
ไปละ เดี๋ยวไปถ่ายปฏิทินช่องกันนะ ปวดอ๋อดูทรงน่าจะเจ็บกว่าเดิมอะปวดอ๋อดูทรงน่าจะเจ็บกว่าเดิมอะ
ดูทรงอ่ะหาวก่อนเลยเย็นเนี้ยดูทรงอ่ะหาวก่อนเลยเย็นเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้สวยดีนะ ไป
ค่ะ
นั่งฝั่งนู้นนะ
ไม่เห็น
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
ใช่เดี๋ยวเรารวมวันนี้ตีมเป็นไง
ธีมปิกนิกครับปิกนิก ปิกนิกอยู่ในสวนแบบใสๆเดือนพฤศจิกา ใกล้สิ้นปีแล้ว ใกล้เข้า ฤดูหนาวใช่ปะ โอเคใกล้เข้าฤดูหนาว ของประเทศอื่น
ของเรา
ไม่ใช่ อ๋อ ของเรามีด้วยเหรอ ฤดูหนาว
แต่อากาศเป็นไงไม่รู้อะอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้แต่ฤดูหนาวแล้ว
อ๋อโอเค อ๋อ อ๋อฤดูหนาวโอเค ประมาณนั้นเป็นแบบใสๆรับแสงแดดแบบเย็นๆไม่ร้อนมาก ร้อนอยู่ เป็นลุคแบบ ใส่สูท
พี่ติ๊กโทรศัพท์อยู่ พี่ติ๊กโทรศัพท์
ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูก
เดือนที่อยู่ในประเด็น แคมปิ้งอ่ะ
พฤษภาเปิดปฏิทินดูไหม
เหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะ
เดือนพฤษภา
เหนื่อยว่ะพี่
พี่บอลต้องถามคำถามเจาะจงถามไหม
ไม่ถามแล้ว
เอา เหมือนกัน เขา พร้อมหนึ่งสองสาม
นี่ อะไร ถ่ายถืออะไรกัน
โอเค
เฮ้ยพี่มันมีอะไรในหูพี่ไม่รู้อะ
2020 ตีสิบเด้อ วันนี้เป็นนิสัย
ตอน cast มาตอนมา cast ไม่แนวนี้เนาะ
สังคมหล่อหลอมอ่ะ ต้องหล่อ ผมไม่มีสิทธิ์จะยอม ยอมตาย พูดอะไร อะไรของมึงมันไม่ได้นอนอ่ะมันเริ่มไม่มีการไต่ตองแล้วตอนนั้นในหัว